คำว่านรกเนี่ยมีสองความหมาย เหมือนกับคำว่าสวรรค์ในอกนรกในใจนั่นแหละ หนึ่งนรกทางกายภาพ ก็เหมือนกับว่ามันมีมิติมิติหนึ่งซึ่งเป็นแดนสำหรับลงทัณฑ์โดยเฉพาะ เรื่องนี้ก็มีหลักฐานในพระไตรปิฎกนะ สองเป็นนรกในใจ เช่นเดียวกับสวรรค์สวรรค์ก็จะมีสองมิติสวรรค์ทางกายภาพ คือมีแดนหนึ่งที่เป็นสวรรค์จริงๆ แล้วก็สวรรค์ในจิตในใจของเราทั้งสองอย่างนี้มีหลักฐานบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกรองรับทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าพูดถึงนรก ก็ควรจะพูดถึงสองความหมายหนึ่งนรกทางกายภาพ คืออาจจะเป็นมิติหนึ่งอาจจะเป็นดินแดนหนึ่งที่ใช้สำหรับลงทัณฑ์ก็ได้ ในครั้งพุทธกาล มีพระรูปหนึ่งเดินลงจากเขาคิชกูฏ แล้วเห็นเปรตนะ เปรตอยู่บริเวณเชิงเขาพุทธคิชกูฏและเขาคิชกูฏเนี่ยเป็นบนยอดเขามีกุฏิของพระพุทธเจ้า แต่ทำไมจึงมีเปรตยั่วเยี้ยไปหมดก็แสดงว่าตรงนั้นก็เป็นนรกด้วย ใช่ไหมดังนั้นนรกอาจจะไม่ใช่อยู่ไกลตัวเราหรอกอาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนมิติของเราอยู่นี่แหละแต่ตาเรามองไม่เห็นเพราะเราไม่มีตาทิพย์ พุทธเจ้าบอกว่าฉันเห็นมานานแล้วว่าแถวนี้มีเปรตเยอะแต่ฉันไม่พูดเพราะว่าถึงพูดไปคนที่ไม่มีตาทิพย์เหมือนฉันก็จะมาเถียงฉันแล้วก็จะเสียเวลาใช่ไหม เห็นไหมว่านรกก็มีอยู่จริงในแง่ของ กายภาพคือเป็นมิติอีกมิติหนึ่งซึ่งอยู่จริงๆแต่เราอาจจะไม่เห็น แล้วถ้าจะอธิบายให้เป็นภาษาคนนรกก็หมายถึง ในคุก ในคุกก็เป็นนรกนะ เพราะเป็นที่ลงทัณฑ์อาตมาภาพเคยไปเยี่ยมคุก ไปเห็นสถานที่แห่งหนึ่งมีนักโทษหญิงคนหนึ่งเขาไม่ได้นอนเต็มแผ่นหลังมา13 ปี เขาบอกว่าเขาเหมือนปลาดุกที่อยู่ในกาละมัง เวลาเราไปซื้อปลามาปล่อยเห็นไหมปลามันจะขี่กันอยู่เป็นแพเลยในกะละมังนะ เขาบอกว่าเนี่ยหนูนอนในคุกหญิงนี้ปกติจุได้60 คนเขาให้นอน120 คน แล้วไม่ได้นอนเต็มแผ่นหลังเลย13 ปีต้องนอนเอียงข้างตลอด ผืนแผ่นดินกว้างกี่ตารางกิโลเมตรทำไมไม่มีที่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งนอนเต็มแผ่นหลัง อาตมาถามว่านี่ถ้าไม่เรียกว่านรกแล้วจะเรียกว่าอะไร ใช่ไหมนี่คือนรกบนดิน ต่อมานรกในอีกมิติหนึ่งเป็นนรกในจิตใจทันทีที่เราทำความชั่ว เราจะรู้สึกเลยว่าเราร้อนรุ่ม ความร้อนรุ่มนี้ต่อไป มันร้อนรุ่มเฉพาะหน้า วันต่อมามันตกผลึกเป็นความทรงจำที่เลวร้ายนึกถึงเมื่อไหร่ก็ทุกข์ใช่ไหม พอเราทุกข์แล้วก่อนจะตายถ้าจิตของเรามากังวลกับกรรมชั่วนี้อีก จิตนี้ก็จะนำเราไปเกิดในทุกขติก็จะไปพบกับนรกในมิติเชิงกายภาพที่แท้จริงอีกระดับหนึ่ง ตอนนั้นนรกไม่ว่าจะมองในแง่ของกายภาพมันก็มีจริง เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาล แต่เราไม่เห็นเท่านั้นมองในแง่ของจิตใจมันก็จริงเสียยิ่งกว่าจริงเพราะทุกคนต้องเคยเดือดเนื้อร้อนใจภาวะเดือดเนื้อร้อนใจนั่นแหละคือนรกในใจ สวรรค์ก็เช่นเดียวกันก็สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการเดียวกัน ดังนั้นใครที่ไม่เชื่อเรื่องนรกไม่เชื่อเรื่องสวรรค์ พุทธศาสนาก็ไม่ว่าเพราะเราเป็นศาสนาที่ให้เสรีภาพในความเชื่อในการตัดสินใจ คุณไม่เชื่อเรื่องนรกไม่เชื่อเรื่องสวรรค์ไม่เป็นไรแต่อาตมาถามหน่อยว่าในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่ทุกข์หนักหนาสาหัสมีอยู่ไหม คุกซึ่งเป็นแดนหนึ่งซ้อนอยู่ในแดนคนมีอยู่ไหม ในชีวิตคุณเคยเดือดเนื้อร้อนใจไหม ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่อาตมาถามว่าภาวะเหล่านี้มีอยู่หรือไม่ลองไปคิดกันดูแล้วก็จะตอบได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้มีหรือไม่มีเชื่อหรือไม่เชื่อไม่สำคัญสำคัญคือมันมีหรือไม่มี